อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้นี่ <coughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งตัวอย่างพี่น้อง พามาดูตัวอย่าง เขาเรียกว่าเชื้อราพี่น้อง เชื้อรา เชื้อรามันเข้า คือข้าวมันงามเกินนะพี่น้อง นี่ มันสิเป็นแบบนี้เลย เห็นบ่ ถึงข้าวมันจะมีน้ำนี่ แต่ถ้าใบมันยาวมันเฟื้อยนี่ มันเฟื้อกัน มันเป็นเชื้อโรคเชื้อราเลยพี่น้องนี่ เห็นไหม อันนี้คือเชื้อราพี่น้อง เชื้อราเกิดจากอิหยังวะติ เชื้อราก็เกิดจากความชื้น เห็นไหม พี่น้องสังเกตเห็นบ่ มันจะเป็นแดงๆ เลย เห็นบ่ ตรงนี้นี่หนักกว่าเพื่อนนี่พี่น้อง หนักกว่าเพื่อน <coughs> นี่ บางคนบอกว่าข้าวมันงามเนี่ย เราอัดน้ำใส่มันก็หาย เพิ่นว่า คือถ้าใบมันเฟือย มันยาว มันเฟื้อเกินไป มันถี่เกินนี่ มันสิเป็นได้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย พี่น้องสังเกตดูเลย เห็นไหม ถ้าใบข้าวไหนที่มันโค้ง เห็นบ่ ใบโค้งเนี่ย น้ำค้างมันจะเกาะ พอน้ำค้างมันเกาะ มันจะทำให้เกิดความชื้น พอเกิดความชื้นสะสมนานๆ เนี่ย มันก็จะเป็นเชื้อโรคเชื้อรา เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม มันต่างกัน ต่างกันกับข้าวที่ใบตั้ง เห็นบ่ อันนั้นข้าวใบตั้ง ข้าวใบตั้งนี่ ทางนี้ดีกว่าเนาะ นู่น ทางนู่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ให้ดู ข้าวที่ใบตั้งนี่ ไอ้น้ำค้างมันจะไม่เกาะพี่น้อง พอน้ำค้างมันไม่เกาะนี่ มันก็บ่มีปัญหา เนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหม ข้าวที่ใบตั้งชี้ตรง เวลาน้ำค้างมันหยดลงมา หรือว่าน้ำค้างหรือว่าฝนเนี่ย อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือถ้ามันตกลงมา มันก็จะไหลลึดไหลลึด มันจะไม่ค้าง แต่ว่าตรงกันข้าม ถ้าใบมันโค้ง ใบมันโค้งแบบนี้ เห็นไหม ใบมันโค้งแบบนี้ เห็นไหม เห็นบ่ น้ำค้างมันจะเกาะพี่น้อง พอน้ำค้างมันเกาะนี่ พอเกาะบ่อยเข้า เกาะตลอด ความชื้นสะสมนี่พี่น้อง เห็นบ่ มันสิเป็นเชื้อราพี่น้อง มันเป็นเชื้อรา มันเป็นเชื้อรา เห็นไหม เนี่ย คือถ้าเราไม่กำจัด หรือว่าถ้าเราไม่รีบแก้ไขนี่ มันสิกินลงไปฮอดโคนเลยพี่น้อง มันจะกินลงไปถึงโคนเลยนะ เพราะว่าเชื้อรานี่ ถ้ามันเป็นแล้วนี่ มันสิลามพี่น้อง มันจะลาม เห็นไหม พี่น้องสังเกตไหม เหลืองแล้วเนี่ย เริ่มเหลืองแล้ว เห็นบ่ ตรงนี้นี่ใบไหม้นี่ ใบเริ่มไหม้นี่ เห็นบ่ อันนี้มันเกิดจากเชื้อราพี่น้อง เกิดจากเชื้อรา เชื้อราเกิดจากอะไร เชื้อราก็เกิดจากความชื้น แม่นบ่ล่ะ บางคนนี่บอกหายงหายาหาอิหยังมาฉีด บอกว่าไอ้ข้าวนี่ อันไหนที่มันงามเกินเนี่ย ข้าวเนี่ย อันไหนที่มันงามเกินเนี่ย เพิ่นบอกว่าหายาหาอะไรมาฉีดกันเชื้อรา คือผมอยากให้คิดแบบนี้พี่น้อง ผมอยากแนะนำ อย่าหาว่าสอน ผมอยากแนะนำแบบนี้พี่น้อง แนวทางนะพี่น้อง แนวทางการแก้ปัญหาข้าวแต่ละอย่างเนี่ย เราต้องแก้ที่ต้นเหตุพี่น้อง ต้องแก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่ต้นเหตุก็คืออย่างเช่น เชื้อโรคเชื้อราเนี่ย เฮาสิแก้ที่ต้นเหตุแนวใด เราก็แก้จากดิน แก้จากต้นข้าวพี่น้อง อย่าให้มันงามเกินพี่น้อง อย่าให้มันงามเกิน ผมเคยบอกไปแล้วว่า ดินในนา ดินในการปลูกข้าวเนี่ย ข้าวมันไม่ชอบดินดีพี่น้อง มันบ่มักดินดี เพราะว่าหยัง ถ้าดินดีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง หรือไม่ก็อาจจะใส่ปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบไงพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเยอะ ใบยาวใบเฟื้อเกินเนี่ย มันก็เกิดปัญหาอีก ดินดีเกินไป ดินงามเกินไป ใส่ปุ๋ยรองพื้นหลายเกินไป มันก็เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีก เห็นไหม เห็นบ่ น้ำค้างนี่ติดเต็มเลย เห็นบ่ เนี่ย น้ำค้างนี่ติดเต็มเลย น้ำค้างนี่เกาะเต็มเลย เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ปัญหาเนี่ย ปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการทำนาข้าวเนี่ย คือถ้าเราจะแก้ที่ต้นเหตุ มันจะจบพี่น้อง การแก้ปัญหานี่ พยายามแก้ที่ต้นเหตุพี่น้อง พยายามแก้ที่ต้นเหตุ ต้นเหตุของข้าวใบเฟื้อเนี่ย มันมาจากอะไร เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปแหละ เกี่ยวกับข้าวล้ม ข้าวล้มเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอิหยัง บางคนก็บอกว่า โอ้ย ฝนมันตก ข้าวมันถอดฮวง ลมพัดมา ข้าวมันหนักฮวง โดยไม่ได้มองว่าข้าวมันล้มน่ะ มันเกิดจากต้นมันสูงโพด ต้นมันสูงเกิน ไม่ได้มองจุดนั้นไง ก็ไปมองว่า ไอ้ฝนตกลมแรง น้ำมันลด อันนู่นอันนั้นอันนี้ก็ว่ากันไป แต่ไม่ได้มองว่าต้นข้าวนี่มันสูงเกิน ข้าวนี่มันงามเกิน ไม่ได้มองจุดนั้นไง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง การทำนาเนี่ย ถ้าเราไม่อยากจะให้มันมีปัญหาเนี่ย เราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้องแก้ที่ต้นเหตุ คือจั่งแบบนี้นะ เหมือนแบบเนี้ย ของใครที่ยังไม่เจอ ของใครที่เห็นบ่ เห็นน้ำค้างบ่ เกาะเต็มเลย เห็นบ่ ของใครที่ยังไม่เจอ ของใครที่ยังไม่เป็นแบบนี้เนี่ย เห็นบ่ ต้องรีบป้องกัน ต้องรีบป้องกัน ไม่ใช่ว่ามันเป็นแล้วค่อยมาแก้ทีหลัง แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะ บางทีเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมนะว่าการทำข้าวนาปีเนี่ย ข้าวเนี่ยยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ ยิ่งใกล้เดือนกันยาเข้าไปทุกเท่าไหร่เนี่ย การกำจัดวัชพืชหรือว่าการเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เกี่ยวกับต้นข้าวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการตัด การถอน การฉีดยา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะยิ่งส่งผลกระทบกับต้นข้าวมากขึ้นเท่านั้นเลยพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวในช่วงที่ใกล้จะตั้งท้องเนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ยมันจะเก็บสะสมอาหารเนี่ยพี่น้อง เก็บสะสมอาหารเพื่อที่จะเอาไป เขาเรียกว่า เอาไปสร้างเป็นเมล็ดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่ข้าวมันจะตั้งท้อง เราจะต้องทำข้าวให้มันสมบูรณ์พี่น้อง ปราศจากโรค ไม่งามเกินไป และก็ไม่ขี้เหร่จนเกินไป พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ ข้าวปีไหนที่มัน เขาเรียกว่ามันงามเกินน่ะ แล้วเราไปตัดใบ หรือว่าไปฉีดยาอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย ข้าวมันสิชะงักการเจริญเติบโตเด้พี่น้อง คือจั่งแบบเนี้ย คือถามว่ามันยังแก้ทันไหม ข้าวมันเป็นเชื้อโรคเชื้อราแบบเนี้ย อันนี้มันเพิ่งเดือนกรกฎานี่ แก้ทันพี่น้อง มันยังแก้ทันอยู่ เพราะว่าระยะเวลามันยังเหลืออีกเดือน 2 เดือน คือในระยะเดือน 2 เดือนเนี่ยน่ะ ข้าวมัน เขาเรียกว่าข้าวมันเจริญเติบโตทันอยู่แล้ว แต่อันนี้ก็อยากเตือนไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้เจอโรคเจอปัญหาแบบนี้นี่ คือเฮาต้องป้องกันไว้พี่น้อง เราต้องป้องกันไว้ อย่าให้มันเป็นโรค อย่าให้ข้าวมันงามเกิน เพราะว่าถ้าข้าวมันงามเกิน ใบมันเฟื้อนี่ มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นเชื้อโรคเชื้อรานะพี่น้อง ถ้าข้าวมันงามเกิน ในช่วงไอ้ข้าวมันใกล้จะตั้งท้องนี่ มันจะมีพวกหนอนกอเข้ามาอีกเด้พี่น้อง มันจะทำให้ข้าวนี่ตายรวงได้ เพราะฉะนั้นนี่ปัญหาทุกสิ่งอย่างเนี่ย พยายามแก้ที่ต้นเหตุพี่น้อง แก้ที่ต้นเหตุ เพราะว่าบางปีเนี่ยโรคเชื้อรา สภาพอากาศ มันมีผลพี่น้อง มีผล เพราะฉะนั้นนี่ บางปีเนี่ยทำไมข้าวงามแต่ไม่เป็นโรค แต่ทำไมบางปีข้าวงามทำไมมันเป็นโรค เห็นบ่ มันก็เนื่องด้วยสภาพอากาศพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลดความเสี่ยงได้ยังไง ให้มัน เขาเรียกให้ข้าวนี่มันอยู่ได้ทุกสภาวะ ให้ข้าวนี่มันได้ผลผลิตดีทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นแห้งแล้งหรือว่าฝนดี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาค่ากลางค่าเฉลี่ย ก็คือค่ากลางค่าเฉลี่ยของข้าวที่ได้ผลผลิตดี มันต้องเฮ็ดแนวใด ก็คือดินเนี่ยจะต้องไม่งามเกินไป ข้าวจะต้องไม่งามเกินไป ใบจะต้องไม่เฟือเกินไป แม่นบ่ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลย ข้าวอันไหนที่มันใบงาม ใบยาว ใบเฟื้อเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันสิล้ม หรือไม่ก็ส่วนมากเนี่ยบางทีบำรุงเยอะเกินไปเนี่ย ข้าวมันจะตายรวง ถอดรวง ถอดรวงออกมาแล้วก็ยอดขาว เห็นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ การใส่ปุ๋ย การเตรียมดิน การหว่านเนี่ย ถ้าหว่านถี่เกินไปเนี่ย ใบก็เฟื้อเกินไปอีก เพราะฉะนั้นนี่มันส่งผลทุกอย่างพี่น้อง มันส่งผลกระทบทุกอย่างเลย สำหรับการปลูกข้าวนาปีเนี่ย ส่วนมากในข้าวนาปีนี่ เฮาต้องลองดูลักษณะพันธุกรรมของมัน คือใบมันจะโค้ง ใบมันสิโค้ง เพราะฉะนั้นน่ะ การใส่ปุ๋ยน่ะต้องระมัดระวังพี่น้อง เพราะว่าใบโค้งน่ะ ข้าวใบที่มันโค้งแบบเนี้ย มันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเก็บความชื้นมากจนเกินไปพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ในเมื่อเรารู้ว่าความเสี่ยงใบโค้งเนี่ย มันเก็บความชื้นมากจนเกินไปเนี่ย เราก็ต้องมาระมัดระวังเรื่องของการใส่ปุ๋ย เพราะฉะนั้นน่ะ แนวทางวิธีแก้นะพี่น้อง ถ้าข้าวใครเป็นแบบนี้เนี่ย ฟ้าวตัดเลย ฟ้าวตัดเลย ไม่ต้องรอถึงกรกฎาดอก ตัดเลย เพราะว่าถ้าเฮารอกรกฎาเนี่ย มันอาจสิตาย ตายถิ่มซื่อๆนะพี่น้อง อาจจะได้ซ่อมข้าวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ไอ้เชื้อรามันเพิ่งเข้าไปเนี่ย ตัดเลย ตัดใบออกเลย ก็มาฝากมาเตือนกันพี่น้อง อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง อีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับข้าวที่งามเกินไปนี่ เห็นบ่ ใบงาม ใบเขียว ใบเฟื้อเกินนี่ โอ้ย นี่ เดี๋ยวมันสิลามไปทั่วเด้นี่พี่น้องนี่ โอ้ย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับผม